สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีปกติบ่เคยถ่ายคลิปเวลานี้จักเทื่อพี่น้องอาบน้ำอาบในแล้วแล้ว อื้อเข้าหัวเข้าสวนมันละร้อนโว้ย แต่ว่าก็มาพ้อน้ำในห้องน้ำก็สะเดิดเด้อสะเดิดเด้อคือกันล่ะพี่น้องน้ำในห้องน้ำมันเย็น อันสิมาเว้าอิหยังสู่ฟังว่าติ อัน ข้อยไปเฝ้าอีพ่อข้อยอยู่โรงบาล บัดนี้ไปเฝ้าก็ได้หลายมื้ออยู่ดอก ทีนี้มื้อสุดท้ายมื้อที่อั่นอีพ่อข้อยเพิ่นสิได้ออกจากโรงบาลหั้นพี่น้อง อั่น สวัสดีครับ สวัสดีครับหรือยังลูก ลูกก็วนเด้เดี๋ยวนี้สวัสดีครับ ครับผมใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใคร <laughs> ลูกชายล่ะ แฮ่ ไปเรื่องอื่นอีกแล้ว บาดที่นี่พี่น้อง อ้าว บาดที่นี่เสียงโทรศัพท์อืมเสียงโทรศัพท์ดังตริ๊งติ๊งติ๊งขึ้นอยู่ในโทรศัพท์ข้อย ข้อยก็เลยเบิ่งเบอร์อืมมันเป็นเบอร์อีแม่ข้อยแม่คอนว่าซั่นว่าเออ ข้อยก็เลยกดรับ ข้อยก็เลยรับไปเลยข้อยว่าแม่นหยังแม่นึกว่าเลาสิเอาอิหยัง บาดนี้ผู้ผู้เว้ามาเพิ่นว่าแม่นเสียงอีแม่ข้อยบาดนี้พี่น้อง ฮัลโหลจ้าว่าซั่นว่าอั่นเป็นอิหยังกันกับผู้อั่นผู้เป็นเจ้าของโทรศัพท์เนาะจ้าว่าซั่นว่า ข้อยก็เลยว่าลูกสาวจ้าก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะอ๋อว่าซั่นว่าอืมพอดีแม่เพิ่นลืมโทรศัพท์ไว้โรงพยาบาลจ้าว่าซั่น กดเข้าเบิ่งเบอร์ในโทรศัพท์เลาน่ะเห็นมีเบอร์นี้อยู่ก็เลยโทรมาบอกว่าซั่นว่า อันอันนี้คุณพยาบาลเด้อจ้าว่าซั่นเพิ่นก็บอกเพิ่นก็แนะนำตัวเพิ่นเรียบร้อย แม่เลาลืมโทรศัพท์ไว้ว่าซั่นว่าอือเลาก็ถามชื่อเสียงเรียงนามอีแม่ข้อยนั่นล่ะอืมว่าแม่เลาชื่อหยังว่าซั่นข้อยก็เลยว่าชื่อสาครจ้ะอยู่บ้านหยังข้อยก็บอกไปรายละเอียดบ้านนั้นบ้านนี้บ้านนี้บ้านนั้นบ้านนั้นบ้านนี้ชื่อจั่งอิหยังจั่งซี้นามสกุลนี้นั่นนั่นนั่นนี่อืม เพิ่นก็สิจดไว้นั่นล่ะเป็นรายละเอียดเวลาเราไปเอาโทรศัพท์เพิ่นถามมาเราสิได้ตอบเราก็สิได้ตอบตามที่เราบอกเพิ่นไปตอนแรกหั้นนะ ก็เลยว่าอ๋อจ้ะบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิแวะไปเอาโทรศัพท์เดี๋ยวสิเดี๋ยวสักพักสิแวะไปเอาโทรศัพท์ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะอืม บาดทีนี้ข้อยก็เลยโทรมา โทรมาหาอีแม่โทรมาหาอีแม่ข้อยอยู่ทางบ้านหาน้องสาว ให้น้องสาวบอกคือให้บอกกันน่ะนะว่าบ่ต้องไปเอาโทรศัพท์เดี๋ยวข้อยสิแวะไปเอาโทรศัพท์ให้ประมาณนี้ว่าสิบอกเลาให้ทางนี้ว่าบ่ต้องไป ทีนี้ก็โมะ จังหวะข้อยโทรมาบ่มีผู้ใดรับสายจักคนพี่น้อง อือโทรจักสายจักสายก็บ่มีไผรับข้อยก็เลยเออบ่เป็นหยัง เออเดี๋ยวปิดร้านแล้วก็ขี่รถไปแป๊บหนึ่งข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ บัดนี้ก็ขี่รถไปฮอดเด้พี่น้องไปฮอดโรงพยาบาล คุณพยาบาลเพิ่นก็สั่งข้อยเนาะเพิ่นก็บอกว่าจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้จั่งซั้นเพิ่นสิเอามาฝากไว้หม้องหั้นหม้องนี้หม้องนี้หม้องหั้น เพิ่นก็บอกรายละเอียดคุยกันนะพี่น้อง บัดทีนี้ข้อยก็ไปฮอดเด้ข้อยก็ไปติดต่อหม้องคุณพยาบาลที่ ที่เพิ่นเอาโทรศัพท์มาฝากไว้ ข้อยก็ไปติดต่อ ข้อยก็ว่าจั่งซี้ล่ะ อัน ฮัลโหล เอ้ย ฮัลโหลเพิ่นว่า เออ จ้า ฮัลโหลเพิ่นว่า จ้า ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ อัน สิมารับโทรศัพท์ อันที่ อั่น อันคุณพยาบาลเพิ่นฝากไว้น่ะจ้า ก็เลยว่าจั่งซี้ อืม บาดทีนี้ก็ถามชื่อเดะ ข้อยก็บอกชื่อ เอ้า มีคนมาเอาไปแล้วเดะจ้า ว่าซั้นว่า คุณพยาบาลเพิ่นก็บอก ข้อยก็เลยบอกว่า เอ้า ลูกสาวข้อยมาพอดี ข้อยเลยว่า เอ้า ผู้ใดมาเอาให้เลาน้อ ว่าซั้น เลาบอกว่าเลาชื่อสมพรแหมจ้า ว่าซั้น ฮึ ข้อยก็ตกใจนำเพิ่นนำชื่อสมพร ข้อยว่าจั่งซี้แหม ข้อยก็เลยเดี๋ยวเด้อจ้า โทรหาแม่ อั่น อีแม่ ขอโทรหาแม่คราวหนึ่งว่าผู้ใดมาเอาโทรศัพท์ให้เลา ข้อยเลยว่าจั่งซี้ล่ะ โอ๊ย แม่ว่าสิโทรบอกอยู่ เว้ากับลูกสาว ลูกสาวพากันขี่รถมาฮอด บาดทีนี้ข้อยก็เลยถามเขาเจ้า เอ้า คุณพยาบาลผู้ใดชื่อสมพร ข้อยว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่าอีแม่ข้อยชื่อสาคร เอ้า เพิ่นบอกว่าเพิ่นชื่อสมพรจ้า เพิ่นมาเอาโทรศัพท์ว่าซั้น เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเจ้าของโทรศัพท์ว่าซั้น บาดทีนี้ข้อยก็โทรมาหาอีแม่แล้วบัดนี้ ข้อยบอกเพิ่นไว้แล้วข้อยก็โทรมาหา เอ้า แม่ ผู้ใดมาเอาโทรศัพท์เจ้าเมือซั้นดอก ก็แม่นี่แหล้วว่าซั้นว่า เพิ่นให้หลานเพิ่นพามาเอาพี่น้อง ข้อยก็ตกใจเบิด ข้อยละว่าผู้ใดไปแอบอ้างชื่อเลาชื่อว่าสมพร เทิงหัว บ่ได้แล้วล่ะ อั่นแม่ก็บอกเพิ่นอยู่เดะล่ะว่าแม่ชื่อสาครว่าซั้นว่า แม่ก็บ่ได้บอกเพิ่นเดะล่ะว่าชื่อสมพรว่าซั้น เพิ่นไปเอาสมพรมาแต่สิใดว่าซั้น <laughs> ข้อยก็หัวว่าซั้นพี่น้อง คุณพยาบาลเพิ่นก็หัว โอ้จ้า อันฟังผิดฟังผิดว่าซั้นว่านี่จ้าเพิ่นเขียนชื่อไว้อยู่เนี่ยว่าซั้นว่า ฟังผิดฟังผิด เอาไปเอามาเป็นความเข้าใจผิดพี่น้องหัวแตกแซวแซว อันผู้เพิ่นไปหาหมอ อันซุมคนไข้คนหยังไปยืนท่าคิวอยู่หั้นเขาเจ้าก็ยืนฟังเดะ เขาเจ้าก็ยืนฟังข้อยคุยกันกับพยาบาลอยู่โรงหมอนั่น คุยแล้วแล้วตกลงกันแล้วจบเจือแล้วสลับชื่อกันเขาเจ้าละหัวแตกแซวแซวกลุ่มโรงพยาบาลหนึ่งก็ยังว่า อันนี้ก็เรื่องขำๆพี่น้องเว้าสู่ฟังซื่อๆดอก อืม สมพร <laughs> ข้อยก็ตกใจว่าเนาะ ข้อยเลยว่าเอาผู้ใดมาแอบอ้างชื่อสมพรไปเอาโทรศัพท์อีแม่ข้อยอยู่โรงพยาบาล บ่ได้แล้วก็โตเลานั่นล่ะ เลาว่าอั่นแม่ก็บอกชื่อแม่อยู่เดะล่ะ บ่เขาเจ้าได้ยินผิดบ่พะนะว่าซั้น ข้อยก็โอ๊ยงึดหลายหัวใจข้อยหักวามบัดหนึ่ง ข้อยนึกว่าคนไปแอบอ้าง บ่ได้ใดก็ผู้เดียวกัน อืม สรุปแล้วก็อีแม่ข้อยเป็นคนไปเอาเพิ่นให้พาให้หลานเพิ่นพาขี่รถไปเอา สรุปแล้วข้อยก็ไปฟ้าวมื้อนั้นข้อยก็ได้กลับมา เพราะว่าเลาเอามาแล้วโทรศัพท์เลาหั้น ไปลูกหลานสวัสดีหน่อยครับ ไปเลยเด้อบัดนี้พี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย บ่มีอิหยังพี่น้องมาโซเหล่มาเว้าสู่ฟัง บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ยลูกอะไร ไปแล้วจ้ะ <laughs> ลูก เอ้า ตำตู้ เบิ่งอ้ายเสื้อดำเพิ่นนอนแนมน้องตาเหลือกม่านๆอยู่ นี่แหละพี่น้อง <laughs> ลูกเต้าเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้อยู่เรือนนำข้อยดอก อืม ก็อยู่แหน่อยู่นั่นล่ะ อืม อยู่แหน่อยู่ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้มีเวลา เวลาเพิ่นอยู่ข้อยก็บ่อยู่ เวลาข้อยอยู่เพิ่นก็บ่อยู่จั่งซี้แหมพี่น้อง เอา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 